จากการจัดกิจกรรมปลูกพลังบวกที่ผ่านมา ทางโรงเรียนอนุบาลภูกามยาว ได้จัดกิจกรรมที่หลากหลาย โดยผ่านการบูรณาการการเรียนรู้เข้ากับหน่วยการเรียนรู้ แต่มี2กิจกรรมที่มีความโดดเด่นและน่าสนใจ คือ กิจกรรมพานิทานกลับบ้าน กิจกรรมเราทำดีต้องบอกต่อ กิจกรรมพานิทานกลับบ้าน เป็นกิจกรรมที่ครูผู้สอนได้ให้เด็กๆ มาเลือกนิทานที่ตนเองชอบและสนใจ ในมุมหนังสือในห้องเรียน เพื่อที่จะนำหนังสือนิทานไปให้ผู้ปกครองอ่านให้ฟังขณะอยู่ที่บ้าน ซึ่งหลังจากอ่านเสร็จ เด็กๆและผู้ปกครองจะร่วมกันวาดภาพเนื้อหาในนิทาน และผู้ปกครองสะท้อนความคิดเห็นในแบบบันทึกทุกๆ ครั้ง ซึ่งกิจกรรมพานิทานกลับบ้านนี้ เป็นการส่งเสริมให้เด็กๆ และผู้ปกครองได้ทำกิจกรรมร่วมกัน ส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน และเป็นการปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมให้กับเด็กๆอีกด้วย กิจกรรมเราทำดีต้องบอกต่อ เป็นกิจกรรมที่ทางโรงเรียนได้นำเด็กๆ ไปประชาสัมพันธ์การจัดกิจกรรมปลูกพลังบวกของโรงเรียน และนำแผ่นพับ สติกเกอร์ พิษภัยของการสูบบุหรี่ และการดื่มเหล้า ไปประชาสัมพันธ์ในงานบุญต่างๆในชุมชน เช่น งานทำบุญในวันพระ งานสลากพัด ณ วัดสันกูบัวบก งานฉลองซุ้มประตู ณ วัดพระธาตุภูปอ งานทอดกฐิน ณ วัดเชียงมั่น ซึ่งในการนำเด็กๆไปร่วมทุกๆครั้ง ทางโรงเรียนได้นำนิทรรศการไปจัดแสดง เพื่อให้ความรู้แก่ผู้มาร่วมงานอีกด้วย จากการที่โรงเรียนได้จัดกิจกรรมทั้งสองกิจกรรมนี้ พบว่าเด็กๆ ผู้ปกครอง และชุมชน ให้ความสนใจ ร่วมมือในการจัดกิจกรรมด้วยดีตลอดมา ส่งผลให้กิจกรรมทั้งสองกิจกรรมนี้เป็นที่สนใจ และเป็นที่ยอมรับจากผู้ปกครองเป็นอย่างมาก